กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนั้นสวยๆจักหน่อยเนาะเมื่อนี้เฮาสิไปขึ้นเฮาสิไปต่อยบักทัน สิไปต่อยบักทันพี่น้องเอ้ย จักสิเฮาสิต่อยเอาเต็มอันนี้เลย นี่ ไปต่อยกับไผกะมีอย่างมำลังกับมีน้องนัดแน่เนาะ
สวัสดีปีใหม่จ้า
ปีใหม่สิได้ครึ่งเดือนเอามานะแม่อัน ไม่สาวนะ ป้านี่นะมันหล่นเต็มเลยนี่
สวัสดี2005
พุ่นน่ะ
รอบมากครับ
เออ นี่ เอาตายบ่มาติ อุ่มกันไปอุ่มกันมาโอ้โห พี่น้อง กองมาข้างล่าง โอ้ยเจ๊ซ้ายแล้วมากินแบบนี้พี่น้องมาเก็บกับบ่าวตาย
ลุงก็นี่ไปลุง
สวัสดีพ่อพี่น้อง
นาน
น้องอเนยค่ะน้องอเนยสบายดีป้าลุงหน่อยลูก
ได้ไปลุงเก็บปากท่าน
บอก้มลงมาให้เสิงกล้องพี่งามๆก่อน โอ้ยผมนั่งคือเปลี่ยนสไตล์ใหม่เนาะผมนั่งนี่เนาะ
หลาย
โอ้ลายเนาะลูกเนาะอ่ะเก็บลูกลาเก็บใส่ส่งยีนอีกอ่ะสบายดีป้าลุงใหม่ด้วยค่ะลูกลาคนงาม
ลุงจุขาด
โอ้ยส่งขาดว่าสัน
ทะเลลุงครับ
แต่ปาก
เป็นยังคือแสบปาก
อาชีพตอนมาสาว
ฮะน้องไอคิวตำ
ไปพี่น้อง
น้อง
สั่นคุ
ไอคิวฉัด ไอคิวฉก
โป๊ะใส่เนี่ยบันทึกเลขข้างในเนาะ
ได้ไอคิวคือเก่งนะไอคิวนะบ่ ฮะไอคิวคือเก่งแท้น้องอเนย
คิวฉกปากแตก
เห็นน้องหนัดปากแตกไปเลยค่ะ
หน้าผากแดงหน่อยหนึ่งได้หนึ่งท่านั่นแล้วก็เศร้า
อันนี้ใส่เกิบหน่อยกว่า
ให้เหยียบนี่
ใส่เกิบในลูกละ
ให้เหยียบมากระทัน
จะไป
แปร
ผมมีไฟเหยียบค่ะ
เอ้ามันคือหล่นมาหน่อย หน่อยนี่ก็หล่น
น้อยๆหล่นกับบ่เอาแล้วเนาะ
เหยียบในออกหมดเลย
<laughs>
ของแปลก
บ่แต่อันนี้นั่นเบี้ยมันน่ะตายตัวว่าแม่นบ่เบี้ยมันตัวนี้
แม่นแล้ว
แม่นบ่ตาย
แม่นบ่
แม่
แม่ละใจพอเอาออกไปปลูกไว้หน้า
แม่นเลย บ่ยามเดือน 6พุ่นนะตาเนาะ
เออนั่นแหละเดือน6 4เอาออกไปปลูกไว้หน้า
เอาไปปลูกไว้บอนอันน่ะเด้ บนเทียงค่ะน่ะ
เตียง
อ่ะ
อยากกิน
มีจกเขียวอะดิ
บอ
น้องไอคิวมาทำไมคะ มาเก็บบ่ โอ้ยบังคับก็มาเก็บซอยบ่ โอ้น้องอันนี้ก็เก็บซอยมีแต่คนซอยโอ้ยร้านอันสนีป่าเนี่ยพี่น้องมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย
มาต่อยหรือว่าขันเวลาวะ
แม่นทั้งซองแหละทั้งขันเวลาทั้งซอย
ไอ้ร้อยเห็นยังไงวะเจ้าคุณนุ่มนะเจ้าคุณนุ่มนะ
ยาเป็นว่า
ว้าย
เอาไอคิวตาย <coughs> จากท่านแปรเบิร์ดไอคิว
เหยียบคันแปรเบิด
หิวเอาหิวเอากระตานะปะ
เอ้ย เหมือนตาเมาเมาอยู่
อุ้ย อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะโอ้โหยิบยิบเห็นอะไร
เพิ่นมากว่าตายเวลาว่าตายอย่าออกคนเยี่ยม
แม่น
น้องไอคิวนะ
สงสัยเพิ่นจะเป็นเกย์
เพิ่นชอบวัยรุ่น
เอา <laughs> สวัยรุ่นว่าสันพี่น้องเอ้ย
เอาไป
เอากระตามาให้บ่าวตายเอาใส่แน่
บ่ตายไว้เท่าละมั้งอ้ำที่วัยรุ่น
ไปไว้เลย เนย เอากระตามาให้บ่าวตายแน
จะไว้เท่าแล้วแหละ
่
ให้มาต่อยให้นะ
พอแก่แล้ว
น้องนาดต่อย
ถ้าบ่ตายแล้ว
ทัน
เอาเถอะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามาทันดก
เออ
เตะโอ้ยมันไหลตีอยู่นี่นะร้อยอีดุย
ขนาด
กองเต็มอยู่เนาะบักท่านเนาะบ่าวตาย
นี่ร้อย อีดุยนี่มันมาไหลทางนี่
ทำนั่นแหละ
เอาไว้กินนั่นหน่อยนะ
สั่งพัตมายังไม่ได้กินสมมันมาขั้นจะเถื่อนในก้อยสุพนกินเลยนี่
อืม
แม่นอยู่ เพิ่น
เอาไปต้มบ่
<coughs> บ่ตอนคันบ่ตอนถึงเที่ยงพุ่นแหละเพิ่นจังสิอยากเนาะตาย
บ่ เมื่อก่อนน่ะเห็นเรามาหาเจ้ามาคำกินคำสองคำอยู่แล้ว
บ่ คงบ่เว้าสั่งกันแม่นสิเว้า
เฮาก็ขี้ข้านก้อยเฮาเลยซื้อนี่
ต่างฮะเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็บ่กล้าบอกกล้าว่าเอาหั่นเด้
เยือนเท่านี่ผักหยกกินมากินฉบอยู่ได้
บ่
อืม
อันนี้คือบ่ผักหยกกินสมซะ
ห้วย
เกลือก็มีข้าวคั่วก็มี
อุ้ยหูกอย
ว่าตาย
บ่เห็น
ลอยลอยเอากระตามาใส่หน่อยลอย
งามๆนะบางท่านน่ะเนาะ
ลอยกระตามาอ้ำใส่หน่อย
เนยมันสูงเนาะอะเนยเนาะ
เร็วเร็ว
คน2 ปีอันนี้ก็ได้ จำแยกสูงสำคน3 ปีเลย
สำคัญเลยกับคน 3 ปี
เอ้าเก็บไปเก็บมาพอได้สองหน่วย
ลอย
มามากระทานเนี่ยไหม
ทุเรศแห้ง
ไม่ใช่กระเสือไหม
เอากระตามมาเอา
ยิงเปิ้ง
ยิงตายโลด
<laughs> เพิ่นจะยิงว่าตาย
ปึ้ง
เป็นเหตุปิดใจยังกันแล้วเมื่อกี้
เอาละ
เนยเนยไปเอากระต่ายมาให้บ่าวตายไว้เอาใส่กอดเสื้อไอ้ร้อยน่ะ
เอา ใส่กระเชือใส่กระเชือลูก ใส่กระเชือเออ
โอ้ย
มามามา
ไปกินหลายๆได้มันสิ
สิได้กินอยู่บ่เด้
มามามา ไอ้มันก็มาออกได้ฉกบาทดิ
โอ้ย
เออนี่เอาไปใส่กระตายด้วยลูก
ไปลูกหลานไปใส่กระตาบ่นี่แล้วมันสิใส่ถืออยู่บ่กระตาซะมึงเด้อย่างไปแล้วจ้ะ
ย่างกันเลย
<laughs> โอ้ โอ้
เอาไปใช้ลูกเอาไปใช้อย่าไปป้าได้
จะมาเป็นอย่างนี้
โอ้มันคือลมเนาะ ลมได้มื้อนี่เฮ้ย
โอ้ผลยามันเหี่ยวผลยาวคอยไปอีกได้
<laughs> คนเก่งอันนี้เก่งนะอันนี้เนาะ อ่ะโอ้กองอยู่เนาะอันนี้ว่ะ
มามามา มาพาเอาน้ำปลาตายมา
จะพาเต็มยังเต็มของน่ะ
ตู้ไหลดีนี่ ไหลดีนี่
เตอน้องอันนี้ก็ซอยบ่าวตายพี่น้องเอาน้ำบ่าวตายไปใส่กระต่ายอีกลูกไอ้ไว้ เอาใส่เสื้อไอ้ร้อยน่ะ <coughs> เอาใส่เสื้อ พี่มาเอาใส่เสื้อค่ะพี่
แล้วก็เสือไปใส่กระตาไว้ เอาใส่ลูก
น้องไอคิวกับผม
ใส่เด้อ
ลมได้พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้นะ ลมกว่าเมื่อวานเมื่อวานมันยังนิ่งกว่าเมื่อนี้ล
ลมพัดลมเพพี่น้องเอ้ย
มพัด นางดูฮะก็ตื่น ระวังรถไทยเขาเจ้ามาทางนี้อยู่บ่
รถไฟเข้ามายันแต่ไฟใหม่เลย
แดดจนขาวพี่น้องทางนอกจนขาว พี่มันอยู่แถวพี่เฮ้ย นอกๆพี่
เออบ่ได้พอมาเก็บเอามาทุกไปหวานสวน
คนเก่งผู้น้องอเนยเก่งอีหลีพี่น้องผู้น่ะ ผู้นางสลาดอีหลีคอยย่างลูกละย่างไปไว้ เออย่าง อันเนยเก่งอยู่แหละ
เดี๋ยวเออนะ
<laughs> ฮะ
อ้นนี่สิได้ลูกไผ่ได้เลยเนาะ น้องนัดว่าให้เอาเมื่อปลูกไว้ให้ลูกไผ่กิน
นี่จับนี่ลูก
อ๋อ เขาสิเอาอยู่บ่เตี้ยขนาดนั้นน่ะ
เบิ้ง
ไผ่บอกเราใช้สีขาวน้ำแม่
<laughs> แบบว่าเฮ้ยใส่ทรงยีนก็ต้องจ้อนขาจนว่าอีหลีลอ
ไปเลย ไปเลย
<laughs> เออ
โอเคแต่แค่เป็นผู้ใครห้ามมาเรียนนี้
<laughs> แต่อยากหัวเนาะป้ากองเต็มที่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีไผมาเก็บ
ท่านก็
กองลายอีหลีหรอ
ตำกินกระแซบตำใส่บะงิ้ว
มันเงี่ยวย่างมันเงี่ยวบ่ทันได้เป็น
ตำใส่บะ
เออใส่กระตานั่นแหละเอาไปตีกระตาให้ร้านนั่นน่ะ
เอาใส่รถ
นั่นน่ะ <laughs> นางก็เอาคอยเอาลงได้เสยพี่น้องไง
ร้อยมาเอามาสิเออถือมาถือ
ป้าน้องอันเนยหิวจนสิบ่ไหว แปลว่านักแห้งมันบ่เนย อุ้ยนักแห้งจนเศร้า
แม่แพงปลาลุง
หลายโพด
เอาแล้ว บ่ได้แม่งนะ
มันบ่ได้แมงได้พี่น้องเอ้ยบางอันก็แมงบางอันก็บ่แมง คันแบบว่ามีแนวเจาะหลายๆน่ะก็สิแมงอันนี้ก็ ถ้าแบบว่า หมากบ่มีแนวเจาะก็บ่แมงพี่น้อง นี่ เอาใส่กระเสือน่ะเลย ฮิฮิว ถึงยังกระดำว่าซ่านโพดโพว่าว้าวไปสถิบจะแดน
ส่งดำไปจิบ่ให้มัน
อ้าวอันเนยทำไรเก็บเก็บลูกหลาเก็บ เก็บน้องเนยเก็บ ผู้น้องเนยเป็นคนต่อยหำบ่ลงจักหมากเลยผู้ สามจอกเอ้ย ผู้ เป็นกุงจุงกุงจุงเนี่ยเอ้า
หัวใจคือครัวแหวน
เออถึงหัวไอ้อาม
หัวอามมาเลย
เอ้ย อย่าเฮ็ดมันสิถึงหัวไอ้อามอีหลีได้บาทนี่
เบื่อแตก
ไปดึงถอยอ้าย <laughs> อันนั้นไปตาย อันนี้มันถอยไม่ออกได้จากงามมันนะ
มาไหมเอาลูก
ไปเอาไม่ลอย
นี่โอ้หลายอยู่ มา พี่จับตัวนี้พี่จับพี่
จับแล้ว <laughs> นางหนัดแกล้งอีกแกล้งอันเนย
ไปเลย
<laughs> เออ โอ้ เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง เก่งที่สุดเลยค่ะ น้องอเนย
ไหน
ป้าถูกจองอยู่นะ
เพิ่นสิว่าว่ากองอยู่หั่นแหละ
ป้าถูกจองอยู่
กำลังเฮียนเว้าพี่น้องเอ้ยอยู่ในหัวพุ่นน่ะ
ทางกระเป๋าใต้กระเป๋าเร็ว
เออเออเออ เก็บก่อนเก็บก่อน
อืม ป้าได้ลายหรือยังเฮ้ย ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง พาท่านผู้ชมไปดูก่อนนะ
โอ้อันนี้หัวจักสิทธิ์ลงอีก
<laughs>
สิทธิ์ลง เธอได้มาอีกได้เอาละมันนี่
คนเก่งเฮ้ย
เจ๊
เก่งอะไรอ่ะเนย
กินกัน
เก่งนะพี่น้องเด้อบักหลาย
มาเอาผดถึงมา จับผมใหญ่ๆดิเออ
นี่ลูกเออพี่พี่พี่ปาก่อนปาก่อน ปาลงตัวนี้ เออบ่เหียดอกนี่นี่นี่จับนี่ เออจับตัวนี้ นี่นี่ เออ
นี่เอามาลงในลูกเนี่ย
ตาบุง
เออ โอ้ย <laughs> เพื่อนน้องนัดน้องนัดกำลังเอาอันมักท่านให้เพื่อน
โอ้โหเอาน้ำมาตายกันแล้ว
เก่งคือยังนี่นะพี่น้องสลาดนางนะ
โอ้ย
คอยย่างเด้อ
โอ้ย
ที่มาทำได้มาเกี้ยว
เอิ้นแม่เที่ยวเก็บมาทันเด้อ
พ่อ โอเล็ก
เก่งเลยด้วยเก่งว่ะป้าด
ผู้ทั้งต่อยทั้งยางป้านางเก่งนะพี่น้องผู้
เป็นดี ถูกได้ถูก
สุมโตอันกา
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานสบายตาย
ยิ้มหวานยิ้มหวานมาดูเนย
โป้อัน
แบมือออกดูแบมือออกดูเอา
เนย
กิน
<laughs>
นี่นี่อ้าวพลุงนี่
คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เห็ดเดี๋ยวโป้เบิ่งหนึ่งนะบ่มีอัน
นี่
ช่องสนีป่าเลยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ย
ใช่ละสบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
ไปพี่น้อง
อ่ะสบายดีแน่เนยสบายดีปะลุงแน่
ลาลาปะลุงก่อนบ๊ายบาย
ก้มหัวลงก่อน
ก้มหัวลง
บายบาย
บาย
จุ๊บ
ส่งมากระทานจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
อื่นมากระทานบ่ได้
โอ้โห นั่งบ่ไหวแล้วสัน